แก้มมาพี่้องพริกน้ำปลาเออมาเดอ้อมาๆๆผู้ใดถ้าได้กินเขา เขาเทียงรวบไส้เขาแลงบาดเดียวเลยตอนหาโมงเคิงจ้ะพี่น้องหาโมงแลงมากมากกินน้ำกันแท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 นแนปลาแซลมอนอีกแล้วพี่น้องมันแซบของมันต้องมีพี่น้องจ้ะของแซบแซบเนี่ยเห็นไหมผักสลัดเจลถั่วเกาพี่น้องเจลถั่วเกามาเดอมาเดอคนละค้ามสองข้าจ้ะ